โยโยโยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่เม็กพาลุยนะ วันนี้เราจะพาไปลุยกับเกม Bandit Megaways Bandit อยู่ที่ค่าย PP หรือ Pragmatic Play นะ สไตล์เกมก็จะออกตะวันตกคาร์บอยหน่อยนะ วันนี้เราจะมาลองเกมนี้กัน เดี๋ยวเราเปิดสัก 30 หมุนก่อนแล้วกัน ว่าจะมี feature อะไรหรือเปล่า หมด 30 หมุนเราจะไปซื้อ free spin เกมนี้มันจะคล้ายๆเกมของโอลิมปัสอะที่เหมือนเทพเจ้า เวลาฟ้าผ่ามามันก็จะเพิ่มตัวคูณให้นะ แต่ว่าไอเนี่ยมันเก็บสัญลักษณ์ 3 ตัวแรก ก็ถ้ารูปเหมือนกัน 3 ตัว ก็จ่ายแล้วก็เพิ่มตัวคูณให้ ก็รอดู free spin แล้วกัน เดี๋ยวซื้อให้ดู มันจะมี free spin 2 แบบ มีแบบปกติกับแบบแพง วันนี้เราจะเล่น 2 แบบเลย เดี๋ยวเรามาดูแบบปกติก่อนแล้วกัน เบ็ด300นะ มาไม้แรก เห็นปะมันจะมี free game 2 แบบ แบบปกติก่อนแล้วกัน แบบปกติเบ็ด300ไปไม้แรก ฟรีเกมเขาหรือเปล่า ได้หมุนเพิ่มนะ15 หมุน นี่อ่ะเอ้ย มาดีว่ะไม้แรก เนี่ย เวลามันยิงใช่ปะมันจะมีระเบิดที่เป็นตัวคูณตกมาให้เรา แล้วมันจะเป็นตัวคูณแบบสะสมให้เรานะ เนี่ย ตัวคูณรวมคูณ8ละ ถ้าเราซื้อแบบปกตินะ มันจะเริ่มตัวคูณ คูณ2ถึง500แต่ถ้าเราซื้อแบบแพง มันจะเริ่มคูณ10ถึง500 แต่ส่วนมากก็ต้องซื้อแบบ ปกติอยู่แล้วอะถ้าซื้อแบบแพง พี่แม็กว่ามันซื้อแพงเกินไปนะ กลัวแตกไม่คุ้มไง มาคูณ8คูณ2คูณ12คูณ4โอเค โอ้ตัวคูณเยอะเลยนะเนี่ย มาไหลต่อโอ้ไหลเรื่อยๆเลยโอ้โหแตกหนักชัวร์ โอ้โหไหลไม่หยุดไหลไม่หยุดไหลอีกสีชมพู คูณเท่าไหร่ คูณ29 37 45,000มาดิ แต่เวลา พี่คาร์บอยเขายิงเนี่ย แล้ว ระเบิดมันตกเนี่ยมันไม่เหมือนมันไม่ใช่วายนะเหมือนมันมาบล็อกตัวจ่าย แต่ว่าก็ต้องลุ้นให้มันตกแล้วก็มีตัวจ่ายมันถึงจะ สะสมตัวคูณให้เรานะ มา อีก15หมุน จะได้เท่าไหร่ไม้แรก ยิง ยิงอีกดิ ตุ้ม ตก9หมุนสุดท้ายนะ เราซื้อไม้แรก 30,000 ก็กำไรอยู่นะ ไม่ขาดทุนก็พอเนี่ย ตัวคูณมาอีกแล้ว เกมมันก็เล่นสนุกนะเล่นเพลินดี เพื่อนๆคนไหนที่ชอบเนี่ยก็ลองไปตามกันดูนะ เหลืออีก2หมุนนะ น่าจะไม่แตกแล้วล่ะ โอเคแตกมา 50,000 นะ ก็กำไรอยู่นะ เดี๋ยวเราดู แบบปกติอีกรอบนึง โอเค มา แบบปกติก่อนแล้วกัน 30,000 อีกรอบ เก็บตัวคูณก่อนนะ จ่ายโอเคจ่ายก่อน ค่อยๆเก็บไป ยิงอีกแล้ว จ่ายอีกไหม มาคูณ10แล้ว โอ้ตัวแพงตกว่ะ ไหลต่อ เราได้คูณ10แล้วเนี่ยเฮ้ยคูณตกอีก โอ้ เท่าไหร่ เกือบ120,000อ่ะ เอาเรื่องนะเนี่ย เกมดีเกมดี ต้องบอกต่อนะเนี่ย เนี่ยยิงอีกแล้ว จ่ายเปล่า ก็เกมนี้มัน เวลามันตัวคูณตก เกมก็ต้องจ่ายเงื่อนไขมันค่อนข้างที่จะ เยอะอยู่นะ เนี่ย แล้ว ระเบิดเนี่ยที่มันตกลงมาเนี่ยตัวคูณเนี่ย มันไม่ใช่วายนะเว้ย เนี่ยก็ต้องลุ้นให้มันไหลต่อ ดูดิ คูณ19แล้ว น่าจะ ไม่ตกแล้วปะ เดี๋ยวไม้ต่อไปเนี่ยผมซื้อ free spin แบบ แพงให้ดูเลย แต่ว่าซื้อไม่แพงนะน่าจะ หลักหมื่นสองหมื่นนี่แหละ โอ้เรากำไร2ไม้ติดแล้วเราซื้อ free spin โอเค ดูก่อนเท่าไหร่ โอเค ก็ประมาณ 20,000 นี่แหละแต่เราซื้อให้ดู เราก็จะมาทดลองเกมแบบ ไม่ขาดทุนแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้เราบวกแล้ว มา 15 หมุนนะ เห็นปะแบบแพงเนี่ย เริ่มต้นที่คูณ10นะ โอ้มาละ คูณ12กับคูณ10เก็บตัวคูณก่อนนะ ค่อนข้างจ่ายน้อยนะถ้าเราซื้อแบบแพงคือคูณมันต้องเยอะจริงๆเว้ย มา ได้อีก คูณ15กับคูณ10เฮ้ย เนี่ยถ้ามันยิง ปืนคู่พร้อมกันเนี่ย มันจะ มีตัวคูณแบบ คูณเยอะอะ ขั้นต่ำคูณ50ขึ้นไปอะ ดูดิคูณ97ละ เอ้ยฟรีเกมมาเปล่าโหได้อีก15หมุนเลยนะเว้ย ก็ จะแตกเยอะหรือเปล่า เราคูณ97แล้วอ่ะคิดดูดิ เอาเรื่องนะเนี่ย มา อีก15หมุน โอ้เราเหลืออีก24หมุนน่ะคิดดูไหลเปล่า ยิง ยิงอีก มา ฟรีในฟรีเปล่า มาอีกปะ โอ้ไม่มาว่ะ ยิงยิง มาไหลไหลไหล โอเค10แถวแรก10แถวแรกอีก โอ้ไม่มาว่ะ โอเค 5,000 น่ะ ทุนเราซื้อ 20,000 น่ะ ยังไม่ทุนเลยคูณเป็น100อ่ะคิดดูดิ เนี่ยซื้อแบบแพงเนี่ยมันค่อยๆจะได้ทุนคืนนะผมว่านะคูณเยอะเฉยๆเลย ยิง15หมุนสุดท้ายนะ มาอีกปะฟรีเกมอ่ะขออีก15หมุนดิ เดี๋ยววันไหนที่ผม เล่นได้ แม็กวินเนี่ยจะเอามาลงให้ดูนะ สักเกมหนึ่ง ช่วงนี้ เล่นไม่ค่อยแตกเลย วันที่แตกเนี่ย ก็ไม่ได้ อัดคลิปไว้เซ็งเลย คูณ107นะ คูณเท่าไหร่คูณ100ตกอ่ะยิงปืนคู่อ่ะคิดดูมาดิ จ่ายอีก ได้ 1,200เฮ้ยตัวจ่ายไม่ไหลว่ะ คูณ207ละ เนี่ยเงื่อนไขเกมมันจ่ายนะ มันต้องมี ตัวจ่ายแล้วก็ตัวคูณตกลงมาด้วย ดูดิไหลไหลไหล ไหลแล้วยิงดิ ยิง ยิงให้กูสักทีดิ โอ้ถ้ามันยิงนะ ตัวคูณตกลงมาน่ะเราได้20,000กว่า คิดดูขอทีเดียวอ่ะ โหดูดิไหลรัวๆ ยิง ยิงในไรสัตว์ โหแม่งไม่ยิงว่ะ7 หมุน 7 หมุนสุดท้ายนะ โหแล้วมายิงตอนนี้ จะจ่ายให้กูป่ะ ดูดิตัวคูณตกอ่ะ ตกแต่ไม่จ่ายไง กูว่าแล้ว ซื้อแบบแพงเนี่ย มา2 หมุนสุดท้าย น่าจะเกลือนะ ก็น่าจะ เล่นให้ดูเป็นตัวอย่างนะ ของ free spin แบบแพงอ่ะ ไม่แนะนำเลยนะ ไม่ค่อยได้กำไร ก็ ใครที่ดูพี่แม็กแล้วชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ ใครที่มีเกมในใจหรืออยากให้พี่แม็กไปดูเกมไหน บอกไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะ สำหรับวันนี้พี่แม็กขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ